นุ่น สุทธิภา ตอบคนถามแปลงเพศ จุกความในใจ คลิปแจ๊สนมปาดหน้าก็เจอบูลลี่ ถึงกับถามมนุษย์อุ่นผิดอะไร คนในกองถ่ายยังบูลลี่คุกคาม นุ่น สุทธิภา ตอบให้ชัดๆหลังเจอถามแปลงเพศหรือยัง ความในใจโดนบูลลี่ เคยฟ้องเมียแจ๊ส นมปาดหน้า ก็ยังโดนถาม นักแสดงสาว นุ่น สุทธิภา หลังออกมาเป็นยูทูบเบอร์และกำลังมีประเด็นดราม่าร้อนแรงถูกโยงกับความสัมพันธ์ของ นิกกี้ นอฉัตรกับก้อย อรพร ที่กำลังเป็นที่จับตามองว่าความรักกำลังสั่นคลอนหรือเปล่า หลังมีกระแสสะพัดเรื่องเลิกราโดยย้อนไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นุ่น เคยออกมาโพสต์คลิปความในใจ โดนบูลลี่ล้อเลียนเรื่องเสียงใหญ่ มีคนมาพูดล้อเลียนทำเสียงใหญ่ใส่ ตอนหนึ่งในคลิป คิว แอนด์ เอ นี่มันตัวฉันนะยะ เบอร์นุ่นสุทธิภา ตอบคำถามที่มีคนสงสัยถามว่า แปลงเพศหรือยัง โดยนุ่น จุกแทบไม่อยากจะตอบ แต่ก็ได้ตอบว่า ต่อให้เราพูดแค่ไหนว่าเราเป็นชะนี เราเป็นผู้หญิง ก็ไม่มีใครเชื่อ คิดว่าเราเป็นสาวสอง ก็เข้าใจไปดิ ก็ไม่ได้แค่อะไร โดนแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก ไม่สนใจเราโดนบูลลี่เรื่องนี้บ่อยมาก บางทีไปทำงานกองถ่าย เรามีสัมมาคารวะนะไหว้ทุกคน เรามีมารยาท คุณเพิ่งเจอฉันครั้งแรก แต่คุณสวัสดีค่ะ ทำเสียงล้อเลียนเสียงใหญ่ใส่ เราก็เป็นคนที่มีความรู้สึกค่อนข้างอ่อนไหวมาก คุณเป็นอะไรมากไหม บูลลี่เรา ทำไมต้องบูลลี่เราด้วย เราไปทำอะไรให้คุณ ตลกอะไรกัน เราไม่ติดกับคนที่สงสัยอะไรในตัวเรา ทุกคนมีสิทธิ์สงสัย แต่การที่คุณมาบูลลี่คนอื่น แล้วมาพูดใส่แบบนี้มันเป็นการคุกคาม มันไม่มีคำจะด่าเว้ย คนเราไม่ได้สมบูรณ์ไปหมด คุณก็ไม่ได้สมบูรณ์ถ้าคุณยังพูดจาแบบนี้ขณะที่ล่าสุด นุ่น โพสต์คลิปกับแจ๊ส ชวนชื่น และแจง ปุณาสา ภรรยา หยอกกันเล่นๆแกล้งเอานมปาดแจ๊ส คลิปคนดูกว่า เจ็ด ล้านวิว ก็ยังมีคนเข้าไปคอมเมนต์อีกเรื่องเพศของนุ่น กูหาคนหา โนมอ สุทธิภาเพศอะไร ซึ่งก็มีคนเข้ามาช่วยชี้แจงว่า ผู้หญิงนี่แหละแต่เสียงใหญ่ เหมือนแฟนผมผู้หญิง ตัวเล็ก แต่เสียงทรงพลัง มันมีเสน่ห์ไปอีกแบบ เอาจริงๆ ผู้หญิงจริงๆค่ะ แต่เสียงใหญ่ เป็นต้น